ที่พ่อกล่าวถึงว่าธรรมชาติมันเกิดจากน้ำธรรมชาติคือธรรม ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เรียกว่าธรรมชาติมันเป็นกฎของจักรวาล เนี่ยธรรมชาติ มันเป็นกฎของจักรวาลที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เราจึงเรียกว่าธรรมชาติ แม้แต่สัตว์โลกก็เป็นอยู่ภายใต้กฎของจักรวาลคือกฎธรรมชาติ พืช ก็อยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ แม่น้ำลำคลอง ก็อยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ มองออกไหม ทำไมพ่อให้ถึงให้ความหมายกับแม่น้ำลำคลอง แม่น้ำลำคลองมันเป็นธรรมชาติที่เกื้อกูลธรรม เนี่ยที่ต้นไม้พืชต่างๆหรือว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยเพราะสามอย่างเนี่ยพืชสัตว์ น้ำ เออไอ้นี่นี่มันสัมพันธ์กันหมด แสงแดดมันมีอยู่แล้วลมอากาศมันมีอยู่แล้ว ถ้าขาด น้ำเมื่อไหร่มันบรรลัยไง มองออกว่าทำไมพ่อถึงให้คำนิยามของน้ำก็น้ำน่ะ เป็นต้นเหตุและน้ำมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ แสงอาทิตย์มันมีอยู่แล้ว แต่ดวงอาทิตย์น่ะมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันมันมีอยู่แล้ว มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง ลมมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว อากาศทั้งหลายมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว มองออกป่ะ อย่างลมมันเกิดจากอะไร เออคำว่าลมนี่มันก็เกิดจากความร้อนกับความเย็น ใช่ไหมล่ะ ความร้อนมันก็ทำให้อากาศลอยขึ้น ความเย็นไหลมาแทนที่มันก็เลยเกิดลมแค่นั้นเองนั่นคือลม เออมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว อันนี้นี่ หลักของธรรมชาติที่ที่พ่อพูดถึงที่ต้นไม้เกิดขึ้นนี่ มันก็เกิดจากเยื่อเกิดจากเม็ดเกิดจากอะไรต่างๆที่มันหมักหมมไง ที่มัน พันธุกรรมของมันที่มันเกิดขึ้น เออ มันก็ขยายของมัน ตามความเจริญเติบโตของมันเอง และอย่างมันมันขยายเผ่าพันธุ์ของมัน ต้นไม้นี่ มองออกไหมล่ะพืชชนิดนี้มันก็สามารถขยายเป็นอย่างอื่น ถ้ามันแปรสภาพมันตาม ตามธรรมชาติของมันก็มี เรียกว่ามันกลายพันธุ์ไปก็มี เออมันเกิดการพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาก็มี มันสัตว์ทั่วไปนี่ ก็มีสัตว์เดรัจฉานก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ทีนี้มนุษย์มันเกิดจากลิงถูกไหมล่ะ เพราะมันมี สรีระคล้ายกันเนี่ย มันเกิดกำเนิดมาจากลิงเนี่ย ที่มันสรีระมันเหมือนกันคือมันมีสมองมีอะไรต่างๆเนี่ย อวัยวะสรีระมัน คล้ายกันเพียงแต่มันไม่มีขนไม่มีหาง เออ คนมันก็ค่อยๆไปแล้วทีนี้ พอมาเป็นสรีระของมนุษย์แบบนี้เป็นคนแบบนี้มันถึงมี ดวงจิตที่มันเกิดปัญญา จริงมันก็เกิดตั้งแต่ตอนเป็นสัตว์จริงแล้ว ที่มันแยกแยะ เริ่มพิจารณาเป็นนะลิง เจ้าเริ่มใช้อาวุธเป็นแล้วนะลิง มองออกปะ เห็นไหมเวลามันจะไปกินนะมันยังหาค้อนมาทุบเลย ออกปะ เออผลไม้มันกินไม่ได้มันก็หาอ่าทุบๆมันก็แกะได้ใช่ไหมนั่นเขาเรียกว่าพัฒนาการของสัตว์ เริ่มมี มีการใช้อาวุธ เออจนเป็นคนป่านี่ไง เป็นคนป่าเป็นคนเมืองเป็นคนสังคม เนี่ยมนุษย์ก็กลายเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ สัตว์ชุมชนไป สัตว์สังคมไปไง ไอ้พอเป็นสัตว์สังคมปุ๊บมันวุ่นวายนะมัน การวุ่นวายเนี่ยมันจำแนกแยกสัตว์ออกไง เออเพราะมันมีทั้งคนดีคนเลวเพราะฉะนั้นธรรมะดี ธรรมะเลว เกิดขึ้น ก็ถึงบัญญัติธรรมะดีธรรมะเลวเกิดขึ้นในยุคของคนนี่ไง เพราะคนเท่านั้นที่จะใช้ แต่ธรรมะดีธรรมะเลวหรือว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมา เออนี่มันเฉพาะมนุษย์เท่านั้นเองที่นี่ที่ใช้ เพราะสัตว์เดรัจฉานทั่วไปไม่มีกุศลธรรมาอกุศลธรรมา เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้เพราะมันไม่รู้จะใช้ทำไม เพราะชีวิตมันมาเกิดมาแค่นั้นไม่รู้จะไปไหนแล้ว เพราะมันยังเป็นอวิชชามันโง่อยู่ มันไม่มีปัญญาแยกแยะ ไม่เห็นว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาเหมือนคน เออทีนี้คนมันมีปัญญาขึ้นมามันถึงรู้ว่าดีรู้ชั่วไง เรียกว่าคน เออ ไอ้ดีชั่วนี้แหละทำไปแล้วมันจะเกิดทุกข์หรือสุขอ่ะเออ มองออกว่าล่ะ ก็ดีทำแล้ว เดินตามธรรมะดีแล้วเนี่ยมันก็มีความสุข มีความเจริญ ทุกคนชอบดี นั่นแหละ ถ้าบาปหรือความชั่วนี่ ทำมาแล้วทำไปแล้วนี่ มันก็ตกทุกข์ได้ยากลำบาก เพราะทุกขติเป็นที่ตั้ง อะไรล่ะ เออมันไปเกิด ที่มืดที่บอด ที่ไม่ดี เห็นไหมล่ะธรรมะเลว อันที่ไม่ดี เห็นยังเพราะฉะนั้นนี่ธรรมะดีกับธรรมะเลวเป็นเรื่องของมนุษย์ ที่จ้องพิจารณาใกล้ควรไต่ตองแล้วก็ นำไปปฏิบัติเห็นยัง นี่แหละคือกฎ กฎของจักรวาล บัญญัติธรรมะดีธรรมะเลวเพื่อมนุษย์เท่านั้นเอง สัตว์เดรัจฉานไม่มีดีเลว นิพพานไม่มีดีเลว อ่านั่นคือนี่คือกฎ ทีนี้ ในอัพยากตาธรรมาเนี่ยมองให้ดีนะ เพราะพวกเราไม่ค่อยเข้าใจคำว่าอัพยากตาธรรมใช่ไหม ใช่ป่ะที่คุณเข้าใจแล้ว ยังไม่เข้าใจ ที่เราสวดศพนี่กุศลธรรมา กุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาทีนี้อัพยากตา ตาธรรมานี่ไม่ค่อยมีใครพูด เพราะเราไม่เคยไม่เคยมีใครกล่าวเลย อัพยากตาธรรมามีอยู่ที่ในที่ใดล่ะทีเนี้ย นี่รู้ด้วยปัญญาเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งอยู่ในนิพพาน เออเป็นกลางไม่มีดีเลว นิพพานไม่มีดีเลว เพราะเป็นเรื่องของปรมัตถ์ เออ เห็นนะ อันที่สอง อยู่กับธรรมชาติ เนี่ยธรรมทั้งหลายทั้งมวลนี่เป็นอัพยากตาธรรม ธรรมของต้นเสา ที่ตั้งอย่างนี้ก็รักษาธรรมของต้นเสา ไม่มีดีเลวมีไหมต้นเสามีดีเลวไหม สัตว์ป่าทั้งหลายไม่มีดีเลว เพราะมันรักษาธรรมของมัน หนอนเนี่ย มันกำจัดซากพืชมันทำอยู่อย่างนั้นมีดีเลวไหม เพราะหน้าที่มันรักษาธรรม ในการ ทำหน้าที่กำจัดซากสัตว์ ถูกไหม มองออกไหมหมอนรู้จักหนอนปะ หมู่ว่าเราหนอน เออ ทำอะไรล่ะกำจัดซากสัตว์ใช่ไหมซากศพใช่ไหม เออ มันไปเคยกำจัดซากพืชไหม เคยไปทำไหม เคยมันกำจัดยังไง นั่นมันบุ้ง หนอนที่อาจมน่ะก็เรียกหนอนอ่ะ อืม นี่แต่ด้วง เขาไม่เรียกว่าหนอน เออนั่นใช้ศัพท์มันไม่ใกล้เคียง คำว่าหนอนนี่ คำว่าหนอนจริงๆมันคืออยู่ในน้ำมูดน้ำคูด ในซากศพใช่ไหม หนอนนี่คือ ลูกแมลงวัน ที่แมลงวันใช่ไหมหนอน เออ แล้วแมลงวันมัน มันอยู่ต้นไม้เหรอ ส่วนมากแมลงวันมันก็ไปขี้ใส่ ซากศพทั้งนั้นถูกไหมล่ะ ออกไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้นมันมาเพื่อขจัดซากศพ หรือผลไม้ที่มันทำให้เน่า อันไหนที่จะเน่า เออหนอนจัดการ เพราะล่ะอันไหนที่มันจะบูดจะเน่าหนอนจัดการหมดเกลี้ยงเพราะมันต้องกินพวกนั้น เออนั่นแหละคือเขาเรียกไปทำหน้าที่มัน ไม่มีดีเลวนะ ไหม อย่างปวกเนี่ย ขจัดซากสัตว์ไอ้ซากพืชใช่ไหม เนี่ยที่ไหนรกรุงรังมันจัดการเรียบหมดเลยใช่ไหม แม้แต่บ้านร้างใช่ไหม เอาทั้งหลังก็ได้นะ ใช่ไหม บ้านไหนร้างเนี่ยมันซัดหมดนะ เออ แม้แต่ขยะเนี่ยเห็นว่า ซากพืชที่ใบไม้แห้งใบไม้อะไรทับถมกันนั้นมันซัดเรียบหมดไหม เออนั่นไง มันกระจัดซากพืชให้กับพวกเรา ไม่งั้นก็รกรุงรังหมดเลย เพื่อ ไอ้ไหมอย่างเงี้ยมองออกไหมล่ะ คือหน้าที่ของมันไม่มีดีไม่มีเลว มันธรรมะเป็นกลางกลางทั้งหมดไหม เพราะมันคงธรรมะอยู่เช่นนั้น เออไม่มีดีไม่มีเลว มันรักษาธรรมมัน พวกควายมันกระจัด เนี่ยตัดหญ้าเล็มหญ้าเนี่ยมันกินหญ้า เออมันก็ทำหน้าที่ของมันเช่นนั้นเอง อ่าช้างม้าวัวควายนี่มันทำหน้าที่ของมันหมด มีหน้าที่อยู่ ตัวไหนตัวใหญ่ก็ทำทางไปช้างก็ทำทางไปถูกไหม อ๋อวะล่ะ นี่แหละคือมันเป็นธรรมชาติ นะเป็นอัพยากตาธรรม ธรรมที่เป็นกลางกลาง พิสุณีเข้าใจไหมตรงนี้ พอมองออกนะ เออ ถูกต้อง ได้ เพราะเราเห็นธรรมคือธรรม ปกติมันก็เป็นอยู่เช่นนั้นเขาเรียก เป็นตัทตาเนี่ยที่เรียกว่าธรรมะ อย่างดวงอาทิตย์ส่องแสงขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรามองเห็น ความเป็นตัทตาคือเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตัทตา ตถาคตตถตาคือความเป็นอยู่เช่นนั้นเองพระเจ้าถึงว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เพราะเราตถาคตก็รู้จักธรรมะนั้น เออผู้เปิดธรรมะนั้นให้ฟัง ให้แจ้งในธรรมะนั้น ให้เข้าใจธรรมะนั้นแล้วก็อยู่กับธรรมะนั้นอย่างสง่างาม นี่เขาเรียกว่าอภยากตาเอ้ยเป็นตถตาตถตาเป็นอยู่เช่นนั้นเอง ไม่ใช่เห็นคัมภีร์ แต่ทุกวันนี้มันมาแปลคัมภีร์เป็นตถตา คนอื่นก็เลยผิดหมด ความเป็นตถตาจะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เพราะเป็นอยู่เช่นนั้นเอง เออเพราะทุกอย่างมันไม่มีผิดไม่มีถูก ผิดถูกเป็นเรื่องของเราชอบหรือไม่ชอบ มองออกไหม ทำแล้วไม่มีผิดถูก ความเป็นธรรมก็จะว่าไม่มีผิดถูก ไอ้ที่ผิดถูกบัญญัติขึ้นมาเพื่อชอบกับชัง อย่างโจรนี่ ก็จะบอกว่าเขาผิดไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าถูก เพราะเขาเป็นโจร เหมือนทหารนี่ไปฆ่าเขานี่ ผิดไหมทหารผิดไหมไปรบ ฮะ ฮะ ไปรบผิดไหม เออ ถ้าทหารไม่รบก็ตายสิแล้วตั้งมาทำไมทหารอ่ะ ฆ่าคนไม่ผิดอ่ะเอาเขาไปรบอ่ะ <laughs> หรือยัง เออแต่พวกเราไปใส่ผิดถูกเองไงไม่ชอบไง ที่ทหารฆ่าคนทำไมชอบล่ะ ไม่ชอบได้ไงกูตายสิ ถ้าศึกมาไม่ฆ่าเขาอ่ะ ก็ชอบเขาชอบทหารทหารก็ถูกสิอ๋อทำไมทำไมไม่ชอบโจรล่ะโจรมาปล้นกูไง เห็นยังก็หน้าที่มันคล้ายกันไหมล่ะฆ่าคนไหมล่ะ เออ ทหารเราไปเผาบ้านเผาเมืองเขาล่ะ ไม่เผาบ้านเผาเมืองเขาจะได้ทรัพย์มาได้ยังไงล่ะ จะหอบทรัพย์มาได้ยังไงล่ะ มันต้องเอาสวยมาต้องเอาอะไรมาขนมาทรัพย์สินมา เอาบ้านเผาเมืองเขาถ้ามัน ถ้ามันแข็งแกร่งมากเราต้องเผา ถ้ามันอ่อนแอเราไม่ต้องเผา มองออกไหมล่ะคนอ่อนแอเราไม่ทำลายไง ก็ส่งสวยมาเอาสาธุไม่เป็นไรเอา กัน นี่ประเทศไทยถึงบอกเออถ้าเป็นเพื่อนกันปุ๊บเอา ที่หนังสือไปปุ๊บโอเคไหม โอเคไม่ต้องลบ โอเคไม่ต้องลบ เพื่อนกันอ้าวส่งทหารมาไปช่วย ไม่ต้องไม่ต้องเรียกสวยไม่ต้องเรียกอะไรมา แต่ถ้าที่ไหน แข็งข้อขัดขืนก็ต้องซบลบกัน ถ้ามันแข็งแกร่งมากเผาจับเฉลย เออหรือยัง ถ้าแก่งถ้าลบ เฉลย มันก็ต้อง ริบทรัพย์ทุกหมด มาเป็นเฉลยทั้งหมด ก็กลัวอะไรกลัวมันจะแข็งข้อต่อ อ่ามันสร้างขึ้นมาใหม่นี่ช่วยอีก ล่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำลายมัน ทำลายเพื่ออะไรจะได้ไม่แข็งข้อไง เราก็จะได้ปกครองเราต้องเอาคนของเราไปตั้งเป็นเจ้าเมืองที่นั่น แต่ถ้าใครเห็นดีด้วยโอเคเป็นเจ้าเมืองต่อง่ายง่ายไหม มันมันต้องใช้แบบนี้ไง เออเพราะเป็นเพื่อนกัน ยอมสวามิภักดิ์ก็จบถูกไหมล่ะ นี่เราก็เรียกว่าดีเลว เป็นเรื่องของชอบหรือชัง อ่าถ้าว่าธรรมะดีธรรมะเลว ที่ถูกผิดนะ เพราะถูกผิดมันมากับชอบกับชังของเราเองแต่ดีเลวมันเป็นเรื่องของธรรมธรรมชาติของของมนุษย์ ที่เป็นธรรมบัญญัติ บัญญัติดีบัญญัติเลวไว้สำหรับมนุษย์ ที่จะเลือกทางเดินเลือกปฏิบัติ ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หรือจะอยู่แบบความทุกข์ เลือกเอา มันสามีภรรยาเนี่ย จะอยู่กับความดีหรือความเลว ถ้าอยู่ความเลวก็มีความมีแต่ความทุกข์เท่านั้น ถ้าอยู่ความดีก็มีแต่ความสุขใช่ไหม เพราะทุกคนอยู่กับความดี จบไหมล่ะ สามีก็ดีภรรยาก็ดีลูกก็ดี เออก็มีแต่ความสุขใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่กับความเลวต่างคนต่างเอาเปรียบกันก็ทุกข์ไหมเออ ง่ายไหมล่ะเงี้ย นี่เป็นสัจธรรม แต่ละที่บอกว่าโอ้ทั้งหมดนี่เป็นตถตา มองเห็นให้มันชัดเจน เห็นธรรมอย่างเดียวมันจะเห็นทั้งหมดนั่นแหละ เห็นทั้งหมดเลย เข้าใจทั้งหมด อะไรนะ ถ้ามองว่าธรรมะคือหน้าที่ปุ๊บธรรมะคือกฎจักรวาลปั๊บนี่จบเลย มองอะไรก็เป็นธรรม นะ มองอะไรก็เป็นธรรม ใครยังไม่เข้าใจเรื่องอย่างนี้มั่ง ถ้ามองเห็นธรรมแล้วมันสนุกไงบอกเลยโอ้มีดวงตาเห็นธรรม ก็เห็นอะไรก็เห็นสิ่งที่พูดนี่ไง เห็นตาตาตานี่ไงเห็นธรรม แต่ทุกวันนี้มันเห็นอะไรเห็นแสงสว่างบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ เออไปเห็นสามตัวไปเห็นโน่นเห็นนี่บอกเห็นธรรม บ้าแล้วนั่นน่ะวิปลาส เป็นเห็นแสงสีเสียงไปเห็นนรกเห็นสวรรค์บอกเห็นธรรม บ้าแล้ว ไม่ใช่ อ่าผิดนะ มันผิดนะถ้าไปเห็นนรกเห็นสวรรค์บอกเห็นธรรมไม่ใช่นะ จะไปมองว่าเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นธรรมนะ นั่นคืออวิชชานะ เห็นธรรมคือเห็นความจริง เห็นความจริงถึงเรียกว่าเห็นธรรม ที่มีดวงตาเห็นธรรมนี่คือเห็นความเป็นอยู่เช่นนั้นเอง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตัดเองนะเนี่ย เป็นความตัดตาเป็นตัดตาตาเป็นตัดตาตาเป็นอยู่เช่นนั้นเอง อ่ะก็อะไรล่ะเป็นอยู่เช่นนั้นเองอ่ะ เฮ้ยแม้แต่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมันไง โลกก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมันต้นไม้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมัน สัตว์ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมันมนุษย์ทั้งหลายผู้หญิงผู้ชายก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมัน เออแม้แต่เสาศาลาหลังคาเบื้องพื้น มันก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมัน แล้วเป็นธรรมไหมล่ะทีเนี้ย เออเป็นธรรมไหม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนี่เป็นธรรมไหมล่ะ ถ้าไม่เคยเอ็นเอียงเป็นธรรมไหม มีอะไรที่จะเป็นธรรมมากกว่านี้อีกเอ้า ขนาดตุลาการยังไม่เป็นธรรมเลย ใช่ไหมล่ะ เออแต่ตาเราดูก็คือดูอยู่ดีอ่ะ ออกไหมล่ะ ตาเป็นฟังได้ไหม ทำหน้าที่ฟังได้ไหม เออหูหน้าที่ดูได้ไหมล่ะ เออ ถ้ามองไม่ออกหรอว่ามันเป็นธรรมอ่ะ มันเป็นอยู่เช่นนั้นเองไหมล่ะ เพียงแต่เสียงไม่เพราะเฉยๆนะเนี่ย ถ้าเสียงเพราะป่านนี้ตรัสรู้กันแล้ว มันมาตีแล้วมันมาติดขัดที่เสียงเนี่ยเสียงไม่ดี เออเสียงไม่ดีเลยไม่เข้าหู ก็เรียกว่าเสียงไม่เข้าหูเลยไม่รู้ความจริง ใช่ไหม ก็เลยเสียงไม่เข้าหูไม่รู้ความจริง เออแต่เงี่ยหูฟังเสียงเข้าหูแล้วจะรู้ความจริงพอรู้ความจริงก็ปฏิบัติตามความจริงก็ตรัสรู้จริง เห็นยัง เอาใช่ไหม อยากให้พวกเรารู้เข้าใจคำว่าเป็นตถตานี่ถ้าใครเห็นธรรมแล้วมันก็จะนำธรรมนี้ไปปฏิบัติแล้วก็เกิดปัญญาวิมุตติไง แม้แต่ลมหายใจก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองนะ ลมหายใจนี่ก็ให้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะ อยู่ที่สัตว์สัตว์มันก็หายใจมันก็ได้ชีวิตมันก็ยังอยู่นะ ถ้าสัตว์ไม่หายใจก็คือสัตว์ตายใช่ไหม มองออกไหมล่ะ คนไม่หายใจก็คือคนตายใช่ไหม เออเหมือนกันไหมล่ะเพราะฉะนั้นการหายใจก็คือมีชีวิตอยู่ใช่ไหม เออ นั่นลมหายใจก็ดีอย่างนี้นะ ให้ชีวิตคนอยู่นี่ใช่ไหม เออแล้วแล้วจะเห็นตรงไหนที่ไม่เป็นธรรมทีนี้เอา นี่ว่าทั้งหมดเออทุกอย่างนี่มีธรรมะหมดเอาให้ออกแล้วกัน ถ้าไปแยกแยะตามคัมภีร์ ไงก็ มองไม่ออก เพราะมองแคบเกินไป มองธรรมะของพระเจ้าแคบเกินไป แค่แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ ต้องอยู่แค่ได้แค่นั้น เออไอ้ผู้เราไม่ได้ท่องคือเห็นทั้งจักรวาลเป็นอยู่เช่นนั้นเอง เออเห็นธรรมที่เป็นทั้งจักรวาลเป็นธรรมหมดเลย ไม่ใช่เห็นแค่สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันพระธรรมขันธ์นะแปดหมื่นสี่พัน ใช่ป่ะ ไม่ได้เห็นแค่นั้นทีนี้เราเห็นทั้งจักรวาลใช่ไหม พระเจ้าเปรียบแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แค่หยิบมือเดียวนะใบไม้นะ แต่เราเห็นใบไม้ทั้งป่า เห็นเหมือนดังเช่นพระเจ้าเห็นไหม เห็นเช่นเดียวกันไหมทีเนี้ย พระเจ้าเห็นธรรมะเปรียบเหมือนใบไม้ทั้งป่าแต่เอามาสอนแค่หยิบมือเดียว แค่สี่ห้าใบแค่นั้นเอง หยิบมือเดียว ขนาดหยิบมือเดียวก็แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เลย เลือกแปดหมื่นสี่พันกอง กี่เรื่องแปดหมื่นสี่พันเรื่อง แค่หยิบมือเดียวของพระองค์นะ แล้วพระองค์บอกโอ้ยธรรมะ มันใบไม้ในป่าเนี่ยมากมายก่ายกอง เพราะนั้นเราก็เลยเห็นความจริง พระเจ้าตรัสถูกต้องแล้วไงเพราะเราเห็นเช่นที่พระเจ้าเห็นไง ไม่ได้รู้มากเหมือนพระเจ้านะแต่เราเห็นเช่นเดียวกับพระเจ้าเห็นไง ใกล้เคียงไหมเนี่ยถ้าพูดอย่างเงี้ย ใกล้เคียงความจริงไหมทั้งหมดไหม ยังไม่ได้เปรียบใกล้เคียงพระพุทธเจ้านะเพราะเราเป็นทาสของพระองค์ เออแต่เราเห็นพระองค์เห็นยังไง เราก็แบบเดียวกันเห็นเหมือนกัน ไม่หลงตามมาหาว่าเออไม่ต้องทูลถาม นั่นแหละ ก็รู้อย่างเดียวกัน ไอ้ที่รู้อย่างเดียวกันชัดเจนก็คือ ตรัสรู้และรู้อันเดียวกันคือตรัสรู้อริยสัจสี่ เออตรงนี้คือชัดเจน จะเห็นทำแบบไหนก็ช่างคนอื่นจะเห็นยังไงก็ช่าง แต่ตรัสรู้แล้วคือจบมัน เออในอริยสัจสี่เท่านั้นเอง นี่คือเรื่องตรัสรู้ถ้าตรัสรู้ในอริยสัจสี่แล้วจบ แจ้งในอริยสัจสี่แล้วทำได้แล้วตามอริยสัจสี่แล้ว ชาตินี้สุดท้ายแล้ว อืมชาตินี้สุดท้ายแล้ว ชาติหน้าไม่มีอีกแล้ว รู้จริงนะ ตรัสรู้ รู้ไอ้ตัววิมุตติ เออแจ้งในวิมุตติ จิตที่มันวิมุตติแจ้งในนั้น ถ้าแจ้งในนั้นมันจะรู้ว่าไม่เกิดอีก แจ้งในนั้นว่าเออมันสุดท้ายแล้ว แจ้งในนั้นว่าเออโลภเราหมดโกรธเราหมดหลงเราหมดแล้ว กฎแห่งไตรลักษณ์มันเข้าใจหมดแล้วจบไหม ก็จะไปค้นหาอะไรที่นี่มันไม่มีอะไรค้น นี่ถึงถึงเข้าใจไง ที่เขาบอกไม่ต้องศึกษากับศึกษาอยู่ ทำไมธรรมะของพระพุทธเจ้าถึงมีสองขั้น ประโยชน์ตนไง ประโยชน์ตนคือนักศึกษา ผู้ค้นคว้าผู้ปฏิบัติ ประโยชน์ท่านคือผู้ไม่ต้องค้นไม่ต้องศึกษา ไม่ต้องปฏิบัติ งงไหมล่ะทีนี้ ประโยชน์ท่านก็ทำงานอย่างเดียวที่นี้ประโยชน์ท่าน เพราะทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของประโยชน์ท่าน นี่แล้วไปหาอะไรอีกไปเรียนอะไรอีก เรียนแต่เรื่องทางโลกแล้วทีเนี้ย มองออกไหมล่ะ เออ ตอนประโยชน์ตนเนี่ยมันต้องเรียนทางธรรม ศึกษาทางธรรม ประโยชน์ท่านศึกษาทางโลก ถูกไหมล่ะ เออเข้าป่าไปหาทางโลกทำไมล่ะ ต้องหาธรรม เข้าใจธรรมปฏิบัติธรรมให้ถึงแจ้งในธรรม นั่นพุทธเจ้าให้ป่าเข้าป่า หาคนต้นไม้อยู่ จะเห็นธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติไปก่อนเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง แล้วอยู่กับมันได้ก่อน ตรัสรู้แล้วโน่นมหาชนที่นี่ ทีนี้มหาชนมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหา เรื่องโลกียะ มันต้อง ดูไป เออเพื่อสร้างคนให้เกิดปัญญา เออเพื่อสร้างงานให้เหมาะสมกับที่เขาต้องการ เพื่อประสานประโยชน์ให้เขาไม่ใช่ให้เรา เพราะประโยชน์เรามันถึงพร้อมแล้วไปหาประโยชน์อะไรอีกล่ะ อ่านั่นหมายถึงว่าพระอริยะนะ แต่ถ้าปุถุชนยังไงประโยชน์ตนมันก็ต้องไปคว้าหา เพราะประโยชน์ตนของเขาคือเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ นั่นคือปุถุชนถูกไหมล่ะ มองออกไหมล่ะ พูดคนละนัยยะกัน คนละความหมาย เอออย่างปุถุชนนี่ประโยชน์ตนหมายถึงว่ามีบ้านมีเรือนมีรถมีครอบครัวมีบริวารมีทรัพย์สินสลิงคาร นี่คือประโยชน์กู เออนั่นคือทางโลก แต่ประโยชน์ตนของพระ คือว่าสงฆ์สาวกของพระเจ้าคือ หมดสิ้นจากทรัพย์สินสลิงคารพวกนั้น ทำลายทรัพย์สินสลิงคารพวกนั้นสิ้นแล้วนี่จบแล้ว คือโลภโกรธหลงไม่มีแล้วทำลายแม้แต่ตัวเองได้แล้วนี่ นั่นคือประโยชน์ท่านเอ้ยประโยชน์ตนถึงพร้อมแล้ว ทำลายอัตตาสิ้นซากแล้วกูไม่มีแล้ว กูล้มละลายแล้วจบไหม เออถ้ากูล้มละลายเมื่อไหร่ก็ประโยชน์ตนก็จบ ถ้ากูยังไม่ล้มละลายประโยชน์กูก็ไม่ ยังไม่ได้ เออ กลับกันนะ โอ้ยจะเข้าใจบ่นี่ ใจบ่ ฟังรู้เรื่องป่ะ เก่งนะเนี่ย